สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้แม่นมื้อวันพุธเนาะ แม่นมื้อวันพุธ ตอนเย็นๆ เวลา 8 โมงแลงเนาะ 8 โมงแลงเนาะ ถือว่าข้าจะมารอที่นี่ละแถวถนนคนเดินหัวหิน อันนี้ฮ้านโคติ โคติ ถือว่าขาประจำมากินตลอดเนาะ ถือว่ามีลูกค้าแน่นฮ้านอยู่ตลอดนี่นะ ຮ້ານອາຫານโคตินี่ เอาเบิ่งบรรยากาศຮ້ານອາหารโคติ ที่ว่าຮ້າนนี้ popular ที่สุด มีชื่อเสียงโด่งดังมาแต่ใดเนาะ ถือว่ามีคนชาวต่างประเทศ ชาวหยังมากินมาชมมารับประทานอาหารตลอด เพราะว่าราคาก็บ่แพงปานใด คันเทียบใส่ชาวต่างประเทศเนาะ นั่นน่ะ นี่ล่ะเป็นร้านอาหารโคติ ที่ว่าอาหารที่ว่าโกธิเนาะ อันเด้ ร้านอาหารหัวหินโกธิ ถือว่ามีคนมากิน บางมื้อต้องได้จดเข้าแถวเด้ เข้าแถวก็ได้กินเด้อเนาะ คนบ่ว่าแต่คนเนาะ ต่างประเทศ ชาวอาซี ชาวฝรั่งฝะเลอก็มากินหลาย เขาเจ้าสิพาย่างไปพุ้นล่ะ ย่างไปถนนคนเดิน ถนนอันนี้อย่างตลาดกลางคืนหัวหิน กลางคืนหัวหินนี่แหละ กำลังข้ามทาง ตลาดกลางคืนหัวหินเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ นี่ นี่แหละ หัวหิน นี่เป็น popular ที่สุดเด้อ แถวนี้นะ popular ที่สุดเนาะ หลังจากที่ว่าโควิดได้หลุดผ่อนลงแล้ว ก็เลยว่า มีนักท่องเที่ยวก็ได้หลั่งไหลมาเป็นระยะระยะ มื้อนี้บ่แม่นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ยังคนหลวงหลายภายมากเนาะนี่เบิ่งไปเบิ่งไปนี่นะ มีไก่ทอดมีผลไม้มีมะม่วง เนาะหอกมีมักมี ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เป็นหมูย่างเนื้อย่าง ปลาหมึกย่าง เนี่ย ขาย อยู่ตลอดเวลานักท่องเที่ยวก็ไปมาบ่ได้ขาดสาย ส้มตำผัดไทยหอยทอด อันนี้ขายกระแลมไอศครีมเย็น ไปลงไป นักท่องเที่ยวก็มานั่งชิวๆกิน กินนั่นกินนี่ตามอัธยาศัยของเขาเจ้าหั่นแหละเนาะ นี่ข้างในก็มี เนาะ อันนี้ มันชัดอยู่ที่นี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ชิมได้นะครับ
มะม่วงหิมพานต์ สาคูปากหม้อ คูปากหม้อ อันนี้แม่น ไข่ปลาหมึก ทอดเนาะ ไข่ปลาหมึกทอด
หมึกย่างไม่เอาถามได้นะครับ
อันนี้หมูกรอบ หนังไก่กรอบ นี่ หอยนางรม ข้าวเหนียวหมูปิ้ง มีขายหมวกขาย เครื่องหัตถกรรม เครื่องหัตถกรรมต่างๆ กิจกรรม มีขายกางเกง กางเกงมวยไทย กາງເກງມວຍເນາະ ເອົາໄວ້ໃສ່ນອນກໍໄດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໃສ່ຊົກມວຍດອກ. ເສື້ອຜ້ານານາຊະນິດ. ປາ ໄຂ່ປາໝຶກທອດ. ອັນນີ້ທອດ ໝູທອດ ໝູທອດ ໝູທອດ. ທອດ.
没有，它是工会的。
ອັນນີ້ແມ່ນຜົນລະໄມ້.
นี่ถุงเท่าไหร่ เป็นแลไหม
ປາໝຶກທອດ ປາໝຶກທອດ. ນັດຊັງທາໂກະ. ໄປ ນັ້ນປະເພດຜົນລະໄມ້ຕ່າງໆ. ປາໝຶກ ປາໝຶກ. ເຂົ້າກຽບປາກໝໍ້. ຜົນລະໄມ້ແຊບໆ ແຊບໆ.
ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານອາຫານເນາະ ກໍມີຊາວຕ່າງປະເທດ ນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນກໍມາແວ່ກິນ. ອັນນີ້ຢູ່ຊັ້ນ 1 ຊັ້ນ 2 ອີກ.
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อร่อยไหม
ລົດໄຟຊີຟູດເດີ.
This one my price. You wanna sit the both side of
ໄປເບິ່ງກຸ້ງມັງກອນ ເພິ່ນຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງ. ສັ່ງເປັນກິໂລ ກິໂລຂາຍ.
1,650 1,600 ดีกว่า 1,600 กับ 1,800 จัดไป
ເບື້ອງນີ້ກໍມີ ໂອ້ ດົນຕີ ດົນຕີ. ດົນຕີ ດົນຕີ ມັນຊິລະເມີດລິຂະສິດ. ເຈີດົນຕີບໍ່ຮູ້ເມື່ອ ເພິ່ນກໍວ່າລະເມີດລິຂະສິດເພິ່ນ. ຄົວລຸງຈານ. ປີ້ງ ປີ້ງ ຍ່າງ ຍ່າງ.
สวัสดีครับ สอบถามได้ครับผม ที่ถามได้นะครับ
ກຸ້ງ ກຸ້ງ ກຸ້ງ. ຖືວ່າແຖວນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດປັບປຸງໃໝ່ເນາະ ມີຮ້ານອາຫານ. ມີປາ ກຸ້ງເນາະ ຕົວໜຶ່ງລາຄາກໍຕ້ອງພັນຂຶ້ນເມືອເນາະ ກຸ້ງມັງກອນນະ. ອັນນີ້ພິກຂີ້ໜູ ນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນກໍມາກິນຫຼວງຫຼາຍ ຫຼາຍມາກ. ອັນນີ້ນວດເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິບໍ່ຖ່າຍເນາະ ນວດນີ້ມັນຖືວ່າເປັນລິຂະສິດຂອງເຂົາເຈົ້າ ພັດອາຫານການກິນນີ້ຖ່າຍທຳໄດ້ເນາະ.
ก็พอดีเบิดแล้วนี่ก็สิเบิด ซอดซอยแล้วนี่ก็สิได้ยุติคลิป เนาะ อันนี้เป็นฮอทดอกชีส อันนี้ขนมครก ขนมครกหัวหิน20 บาท20 บาท นี่ท้ายซอยอาหารญี่ปุ่นบ่หรือว่า เกาหลอกเกาหลีไปซะแล้ว ยุติคลิปก็เนาะโชคดีโชคดีหมดทุกผู้ทุกคน